ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identity V นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม identity V นะคะ แล้วก็มาอยู่กับ skin bartender นะคะ Oh my god ที่มีชื่อว่า ควงแก้วเป็นหนึ่งแมตช์ความเปราะบาง ที่แตกแล้วนะคะ เก๋ๆนะคะ skin คือสวยมาก ชมพูชมใจนะคะ Oh my gosh Oh my god ก็คือแบบ ฉ่ำเลย ก็คือทุกคนก็งงนะคะ ว่าทำไมconyzไม่ลงคลิปนานมากเป็นอาทิตย์นะคะ ก็คือนอนป่วยแบบ นะคะ ไม่อยากจะพูดเป็นอันนี้นะคะ เป็นไข้คุณย่านะคะ ปวดไข้คุณย่าหรือว่าเป็นไข้ยุงลาอันปวดข้อยุงลายนะคะ คือยุงมันมากัดแล้วชนะก็เป็นไข้เว้ยทุกคน อีดอกงงมากไปโดนยุงกัดตอนไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็มากัดซึกกัดเสร็จอ้าวอยู่ดีๆกูเป็นไข้นะคะ อยู่ดีก็ปวดข้อมือเพลียทำอะไรไม่ได้นอน สมอยู่หลายวันเลยนะคะ วันนี้เราก็แจ่มใสนะคะ เหมือน skin บาร์เทนเดอร์เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin รวดเลยนะคะ ตู้นี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแบบเอาไปเลยคลิปหนึ่งดูไปเลย3 skin นะคะ มันจะมีอะไรนะมีบาร์เทนเดอร์ skin ทอง เกอิชา แล้วก็ skin อะไรนะ skin โซนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่า3 skin นี้เราจะเล่นอองขนาดไหนอองอองอองขนาดไหนนะคะ กับการกลับมาของconyzนะคะ ก็นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดู skin ทั้งหมดในตู้นี้กันเลยดีกว่านะคะ ฉ่ำๆเลยดูให้ตาแตกไปเลยก่อนจะไปนะคะ ขอบคุณน้องเรนนะคะ คือแบบน้องเรนเหมาตู้นี่นะคะ แล้วก็อยู่กับ ID น้องเรนนะคะ น้องเรนบอกว่าน้องเรนเหมาตู้201 ลูก S 1 อันกับ A อีก 5 ชิ้น คือสงสารมากเกมเอ๋ยน้องเรนเหมาตู้มา3ตู้แล้วนะคะ ลูก แบบให้กำลังใจนางหน่อยสิ คือแบบงงมาก3ตู้แล้วอ่ะคือน่าสงสารเวอร์อ่ะคุณนาก็นะคะก็น้องเรนค่ะ คนเติมไม่ท้อคนรีวิวก็ไม่ท้อนะคะ คือน้องเรนเติมตั้งแต่วันแรกแล้วก็ทักมาเลยแต่ฉันป่วยอยู่ไงฉันก็เลยบอกโอ๊ยน้องเรนไม่ไหวน้องเรนเดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่ไปขอรีวิวนะจ๊ะอะไรแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดู skin ดีกว่านะคะ ก็พูดมาเยอะแล้วเนาะไปดู skin กันสักเยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วกด82ไปเลยค่ะเพื่อความปังๆกด4นั่นน่ะหลับหรือยังน่ะ น่าจะหลับแล้วแหละจังหวะนั้น <laughs> อีบ้าหรอ มาสักทีมาสักทีตืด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  โอ้ย ฮัลโหล โอ้ยเขาอัดคลิปอยู่ เขาอัดคลิปอยู่บ่ว่าง บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์นี่ skin สวยนะคะ สวยปังๆอุ้ยทำไมมันมีฟองสบู่อะนางเอกเวอร์แบบหวานกรุบหวานใจนะคะเราไปดูกันดีกว่าว่า จะรอดไหมหวานกรุบหวานใจของเรา มาแล้วนะคะ oh my god oh my god คือ skin ใน map คือสวยมาก คือมันโปร่งแสงโปร่งใสถือกระเป๋าว่ะ ตัว fierce เวอร์ว้าย อุ้ยอีกา ตกใจหมดอีห่า หวังว่ามันจะไม่มาไล่เรานะ
<laughs> Yeah, boy.
ปึ้ง อุ้ยบอกว่าห้ามมาไล่ก็จะมาไล่หรอ ขอร้องนะจ๊ะ เราต้องแอบนะคะ มันจะจ้องเราไม่ให้จ้องค่ะ ไม่ให้จ้อง ไม่ให้จ้องค่ะ ไปเลย ไม่ต้องมา และเลิศทำเราไปปั่นกันก่อน ตอนนี้ติดอีกานะคะทุกคน สรุปวาร์ปมาหากูนี่เด้อ สวัสดีจ้า ฉันเอาอีกามาฝาก โอ้ย ตกใจความสวยซะละสี่ฮ่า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  อุ้ยเพื่อนเพื่อนล้มแล้วหมอล้มมันเป็นลุมแน่เลยอ่ะ ดูจากอันนี้แล้วอ่ะ จริงๆด้วย ว้าย เจออีแมวกับอีกา ว้าย คนสวยของเราก็ต้องรอดแล้วแหละ ต้องลุมปั่นกันนะคะ เพื่อจะได้แต้มเยอะขึ้น ซื้อของนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ซื้อโดนเร็วไปเลยจ้า แล้วซื้อถุงเขียวไว้ด้วยนะคะ เพราะแบบเวลาเงินถึงเราก็จะซื้อเลยเนาะ ไม่ต้องแบบ เสียเวลามาตู้โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปั่นคนเดียวไปแบบเงาๆ skin สวยๆต้องมานั่งปั่นนะคะ skin คนพวก skin ไม่สวยจะนั่งช่วยกันไป คนสวยๆเขาจะนั่งปั่นแบบนั่งเงียบๆนั่งสวยๆนั่งปั่นแล้วก็ออกนะคะ คือเอฟเฟกต์ skin คือสวยมากดูแบบมันมีฟองสบู่ลอยๆขึ้นมาก็ระเบิดเป็นแบบออร่าชมพูชมพูม่วงๆฟ้าๆคือสวยมาก skin อะ คือแบบ oh my god คือฉันไม่ได้ติดตามไอเดนมานานมากนะคะทุกคน แบบเห็นแต่เพื่อนพูดเพื่อนเล่าเพื่อนส่งมาให้ดูอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ดูหรอกก็บอกก็ตอแหลเพื่อนไปว่าฉันดูแล้ว <laughs> แต่จริงๆไม่ดูเพิ่งมาเห็นตอนนี้แหละว่า skin นางสวยมากบาร์เทนเดอร์ ก็แอบแอบไปว่าดูแต่ที่จริงก็ไม่ดูแหละ เราก็มีเวลาชีวิตแค่นั้นนะเนาะตอนนี้เหมือนเราปั่นอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนวิ่งช่วยกันช่ำเลยงงมาก จะได้ออกกันไหมเนี่ยตายห่ากันหมดนี่แหละ นี่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราไปหาเตรลดีกว่าอุ๊ยเครื่องนี้แรงมากเรามาปั่นเครื่องนี้ก่อน อุ้ยเครื่องเยอะมาก เพื่อนอย่าเพิ่งตุยนะตรงนั้นอะเอาอีแก่นี่ ว้ายอยู่ๆก็วิ่งมางงมากมันไปรูมากปั่นเสร็จปั่นเสร็จ ปึ้งกึบกึบไปเพื่อนกึบกึบ ไม่กึบกึบกูไปแล้วค่ะไปช่วยเพื่อนก่อน อีนั่นมันเดี๋ยวมันจะตายห่าเอานะคะว้าย อีแอนปล่อยแมวมา ฉันต้องเลือกช่วยหนึ่งคนอ่ะตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นช่วยได้ไหมอ่ะ ไม่นะว้ายตายแล้วติวต่อหน้าเลย เอาไปกินก่อน แล้วก็มาช่วยกันปั่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาฮิวทีหลังนั่นแหละ ผสมเหล้า ว้ายอีแอนมันมาแถวนี้ไม่เป็นไรปั่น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 เอาเหล้าให้ผู้ชายกินหมดเลยไหม เออนี่แหละ ตัวเองห้ามฮิวผู้ชายได้ฮิวตัวเองห้ามฮิวอะไรแบบนี้ ส่งเหล้าให้อีสไปเลย2 อันแต่ตรงนั้นไม่มีคนช่วยเลยอ่ะตายแน่เลยอีหมอตรงนั้นน่ะ โอ้ยเราจะวิ่งมาทำไมวะ เราจะวิ่งมาทำไม โอ้ยอีแก่นี่ทำเพื่อนโอ้ ปอกแขนใครไม่รู้หยิบก่อน มาเลยไล่ฉันไหมอ๋อไม่ไล่ด้วย นอยเวิร์ล กองหน้าฉันเพิ่งเห็นว่าเธอจะแบบ จะตายแล้วไปเลยค่ะไปเลยค่ะอีสโอ้ยเกือบไม่ทันนะคะเราตัวแม่แบบ ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่จะตายแล้ว ว้าย ว้าย เกาะทองเลยเหรอคุณนา ทั้งแมวทั้งอีกา ทั้งแมวทั้งอีกา ว้าย อีหอยอะไรเนี่ย อุบาท อุบาท อุบาทมาก ทั้งแมวทั้งอีกา โอ้ my god คนสวยต้องรอดคนสวยต้องรอดคนสวยต้องรอดไม่เอาไม่เอา เครื่องก็จะเตรียมแล้วเนี่ยว้าย วางทันด้วย ฉันช่วยเธอนะฉันมีพระคุณแก่เธอเธอต้องช่วยฉันไอ้ผู้ชาย ทนเลย โอ๊ยอะไรอ่ะจะหลุดแล้วถ้ามันวางก็คือถ้ามันวางก็คือหลุดไปเลยนะเมื่อกี้ อย่าจุดนะ 01ช่วย ไปรอจุดไปปั่นไปปั่นเดี๋ยวเพื่อนตาย ว้ายมันกลับมา ฉีดนมก่อนอันไปเอาเข็มใครมาก็ไม่รู้ไม่รู้จะติดเชื้อตายไหมเนี่ย สุดทันไหมไม่ทันเพราะไม่มีคนปั่น ว้าย ลูกเล่นเยอะมาก ว้าย โดนระเบิดอีกแล้ว อุ๊ย มันกลัว มันกลัว เครื่องเตรียมแล้ว ว้าย สุด ว้าย ลูกเล่นเยอะมาก ว้ายแล้วจะลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ แล้วจะลุกขึ้นมาทำไมอ่ะน้ำผงน้ำหอมมาช่วยซะหน่อยมาช่วยซะหน่อยสิ น้ำหอมต้องมาช่วยนะเครื่องเตรียมแล้วตรงนี้มาช่วย ไปกดผิดจะรักษาตัวเองทำไมมาช่วยกูก่อน อ่ะตายค่ะ
skin สวยๆต้องมานั่งปั่นนะคะ skin คนพวก skin ไม่สวยจะนั่งช่วยกันไป คนสวยๆเขาจะนั่งปั่นแบบนั่งเงียบๆนั่งสวยๆนั่งปั่นแล้วก็ออกนะคะ
คนสวยตายแบบนี้ไม่ปลื้ม มาแล้วมาแล้วนี่ตานี้แหละมันคือของจริงนะคะ วิแต่ skin คือสวยมากแต่คือแบบเหมือนอีขี้คุกเลยอ่ะดูแบบดูขานะสิมันมีอันเนี้ยโซ่คุกล่ามขาไว้อะงงมากว้ายเปิดมาเป็นอูช่างกับอีเกรดนะคะตอนนี้คือต้องรีบปั่นนะคะไม่งั้นเรา จะไม่รอด
Hello.
ว้ายมาปั่นด้วยกันอีนางชมพู อี skin นี้มันชื่อว่าอะไรเนี่ยอีอุตุ คุณหนูชายามบ่ายจำได้จำได้จำได้บอกเลยมาปั่นด้วยกันค่ะจะได้แต้มเยอะขึ้น
Hi.
ว้ายน้องบอดเดี๋ยวลูก้าก็ล้มไปแล้วอ่ะมันลุมอ่ะมันมานี่แน่เลยอ่ะ ไปแล้วค่ะใครจะอยู่ก็อยู่ <laughs> วงแตก <laughs> ว้ายมันเป็นอะไรอีบอด เราก็ไปปั่นสิคะว้ายพ่อมันมาพ่อมาพ่อมาอุตุ อีแนนช่อนเนี่ยกันนองกันช่อนช่อนมาสิ แน่จริงก็มาโอ้ลมพัดกี ว้ายว้ายว้ายอะไรอ่ะกลับเก้าอี้ <laughs> งงมากฐานลมได้น่ากลัวเวอร์ มันกลับเก้าอี้เราต้องไปช่วยนะอุตุไปช่วยกันเร็วมาสิมาช่วยไหมไม่มาค่ะเดี๋ยวกูจะปล่อยอีนักโทษตายห่า เฮ้ย ว้าย มันจะบินอ่ะ ไป let's go ว้าว ว้ายแล้วอะไรอ่ะ งงมาก มันจะเอาฉันมันจะเอาฉันอิวกา จบแล้ว โอ้ยโล่งใจฉันรอดแล้วหมอจ๊ะหมอจ๋า เลิศ skin สวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอีนักโทษน่าจะตายโหงไปแล้วปะ <laughs> นั่งเก้าอี้อีกแล้วอ่ะ โอ้ทำไมมันดูหน่วงวะ ไปค่ะ โอ้ยทำไมมันดูหน่วงๆอ่ะ skin มันสวยเกินหรอ ว้าย มันหน่วงอ่ะมันหันหน้าไปฝั่งนั้นนะมันหน่วงอ่ะ เออ ว้าย หี ว้าย เราจะฮิวเสร็จแล้วอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเราจะฮิวเสร็จแล้วเออลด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 เออไปไล่คนอื่นลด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  <laughs> แต่13,000กูขอซื้อของหน่อยเถอะว้าย พ่อ อะไปไหนนะกูไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่นะจ้า พ่อมาไปแล้วพ่อมาพ่อมา พ่อมาอีนานชานไทยนะอีนานชานชานอีนานชาน มันก็จะข้าม มันมีปิดหน้าต่างปะเนี่ย โอ้ยอ่ะลูกายิงมันลูกายิง ลูกายิง
Huh? Huh? Huh?
อีลูกามันยิงโปงกูเห็นมึงซื้อปืนอยู่ว่ะปืนอยู่ตูดมึงอะ อะไรจะพับไม้ทำไมอ่ะหล่อนมันก็พังสิ เออถอดเออลด เออตีไม่โดน <laughs> โอ๊ยใครมาอีเกตก็มาโอ้เอามาอะไรกันตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหเกาะทอง จ้า งั้นก็ตายไปเหอะ <laughs> ฉันเนี่ยก็ตายไปเหอะแต่16,000ไม่ได้ซื้ออะไรเลย อุ้ยสาวน้อยมาก สาวน้อยมาก ว้าย ว้าย สุดสุดสุด โอ้โห กูจะบ้า ขอบคุณที่เธอยังรักกัน <laughs> การรีวิว skin นี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา bye bye โอ๊ยตานี้อะไรกันไม่รู้อ่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ skin ทองดูแค่นี้พอเล่นแล้วไม่ชนะ เฮ้ยน้องเลนไม่ใส่ skin ได้ไงอ่ะได้ skin มา skin มันก็สวยอยู่นะ <laughs> นี่มันคล้ายๆคล้ายๆ skin อะไร skin อะไรสักอย่างดู สวยนะเนี่ยสวยแบบพ่อค้าอียิปต์โบราณอะไม่ใช่พ่อค้าอียิปต์โบราณสิอาบัง นั่นแหละ <laughs> skin นี้ก็ประมาณนี้นะคะเราจะไปบูลลี่ผีกันเราไม่ยอมแล้วนะคะทุกคนเราเอาตัวนี้มาเราจะไปบูลลี่ผีนะคะเพราะผีมันบูลลี่เราเยอะแล้วไงเราเล่น skin ทองเราสู้ไม่ได้มีแต่น้ำยาฮิวไงเราสู้ไม่ได้เราก็เอาตัวนี้ไปสู้มันเลยสิคะทุกคนเอาไปสายแสงกีใส่มันค่ะทุกคนเริ่มเลย มาแล้วนะจ๊ะได้ไม่เอ็มกรืออุ้ยไฟฉายทุกคนดูไฟฉายอลังการมาก ฉายแสงเหนือโอ้ my god สวยมาก skin สวยนะคะ skin กระเทยมากมีผ้าสองฝั่งอ่ะมีผ้าสองฝั่งแล้วพิวๆแบบมีกระเทยเล่นเนี่ยตัวเนี้ย เราก็ปั่นไปนะคะเราจะไม่หาเรื่องนะคะถ้าเรื่องไม่มาหาเรา หล่อนจะมาปักอะไรใส่ฉันคะอีแก่ เขาจะไปช่วยกันละค่ะน้อง ว้าวโอ้โอ้ ได้ไม่ออมกรือออมกรึกออมกรือออมกรึก ว้า ช่วยแล้วช่วย ไม่ออมกรือออมกรึก อ๋อแล้วมันก็จะวิ่งไปทำไมน่ะเราไปแล้วจ้าใครจะอยู่ถ้าอยู่ก็ตายฟรีสิคะจังหวะเนี้ย ว้ายพี่บาร์เทนเดอร์โซดาสิงจะไปช่วยเพื่อนเรา จะไปช่วยเพื่อนเรา ว้ายช่วยได้ไหมน่ะกูว่าตายก่อนแน่เลยกูว่าเพื่อนบิน <laughs> น้องโซดาสิงสลบหน้าเก้าอี้อ๋อ ปั่นเลยเนี่ยไม่ต้องกลัว มาเร็วมาเร็ว อะไรอ่ะลูก อมกรือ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 บอดไหมไม่บอดอ่ะเราซับเรมอนเนตก่อนไหมเรมอนเนตมันมาฝั่งนี้เรมอนเนตอย่าข้ามนะเรมอนเนต เฮ้ยมันข้ามแล้วเรมอนเนต ว้ายเรมอนเนต ฉันบอกให้เรมอนเนต เรมอนเนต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  ว้ายตาบอด <laughs> ว้ายอีกระเทยอีกระเทยอีกระเทยมาซื้อของว้ายแรงมากมีไฟฉาย8 ล้านอัน เราต้องไปแล้วปะว้ายคาบอยปิวแล้ว อุ๊ยเราวางแผนดีกว่าถ้าเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะคะเราไม่สนเพื่อนเราต้องปั่นเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว เราไม่มี12ว้าย อีเฮียนี่อะไรเนี่ย ไปไกลๆค่ะ อีเฮียนี่อะไรเนี่ย อีเฮียนี่มันอะไรเนี่ย อีกระเทยอีกระเทยมาอยู่นี่ แม่มันเป็นกระเทย แม่มันเป็นกระเทย ลูกมันก็ตัดผมสั้นเนี่ย ว้ายทำมงมันไม่กล้าไล่เราเลยเห็นไหม เราต้องด่ามันก่อนนะคะ ต้องปล่อยคนตายซึ่งคนอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะ อย่าพยายามไปทำไมยังไงก็มีคนตายนะคะใครที่ว่างก็ปั่นแบบเรา พยายามไปทำไมเราไปหาเตรียมออกหลุมกันดีกว่าทุกคนเอายังจะยิงช่วยกันอีกปล่อยมันตายไป เพื่อนยัง friendship is magic แหกตาดูประเทศหน่อยค่ะว่ามันล่มจมขนาดไหนตอนนี้มันไม่ได้แล้วน้องคะ friendship กันเข้าไปเดี๋ยวก็จะตายหมู่ นั่นไงนั่นไงนั่นไงกูบอกแล้ว friendship กันเข้าไปเดี๋ยวก็ตายหมู่ แรงจ้าฉันมาแล้วจ้า ขยับมาใกล้ๆแรงจ้าฉันจะออกคนเดียวอีพวกนั้นตาย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า บอกแล้วว่าจะพยายามไปทำไมว้ายมันลื่นมันลื่นกูไปแล้ว <laughs> รอดคนเดียวแบบตัวแม่ เพื่อนตายห่า <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคนมันบอกแล้วอย่า ต้องแหกตาดูโลกหน่อยว่ามัน friendship ไม่ได้จริงๆพี่บอกแล้วมัน friendship ไม่ได้จริงๆโอ้ยทุกคนทำไม skin นี้มันเหมือน skin หน้าตู้เลยอ่ะดูสิมันเหมือน skin เกอิชาอะไรอ่ะหอมอัมพันหยดย้อยอะไรสักหยดย้อยอัมพันหลอมละลายโอ้แล้วมันเหมือนกันมากนี่นะคะแล้วเราก็จะมาเล่นอีแก่นี่กันนะคะดู แหมเข้าเมืองแต่งตัวสวยอยู่บ้านใส่ชุดนอน <laughs> ไปดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะว่าน้องเกอิชาของเราจะเป็นยังไง skin นี้นะคะทุกคนไม่ใช่ skin เมื่อกี้นะไม่ใช่ skin เมื่อกี้นะ skin นี้นะคะ skin นี้ไปดูกันดีกว่านะคะ skin สวยขนาดนี้สวยเวอร์อ่ะว้ายตัดผมแบบนี้สาวเกาหลีแน่นอน โฮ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  ทำไมฉันมาเป็นตัวเนี้ย ไม่ยอมค่ะฉันมันเป็นตัวสวยว้ายดูสิชุดองค์ทรงเครื่องผมปัก สวยนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องรวยควงเห็นไหมละน้องรวยควงเล่นอันนี้เล่นนางแอเรียลปากแซบนะคะดูชุดสวยกันทั้งนั้นวันนี้ตัวแม่กันมากันเองนะคะ มาแล้วค่ะคนสวยเกิดบนบ้านแบบนี้ต้องโชว์ว้ายข้างหลังเป็นผ้าอะไรด้วยผ้ากระเทย นี่ค่ะถ้าลงแบบเชิดหน้าชูตานะคะแล้วเห็นคนนะคะว่าเดินลงมาตรงนี้ ใครเอ่ย ลักกี้กายเสียปอกแขนอุ้ย skin สวยอยากได้เดี๋ยวรอบัตรปลดฉันจะปลดเลย skin นี้ อ้าวมันอีนี่ ทำตัวลูกเล่นเยอะมาก มันเกินอันเนี้ย บิน ว้ายโดนหลอก ลูกเล่นฉันเยอะไหมล่ะ อุ้ย skin สวยอะดูสิร่างอันเนี้ยร่างปีศาจอะ คือแบบโอ้โหตัวแม่มาก skin สวยสุดฉันปลดเลย นึกว่า skin ทองนะคะทุกคน skin เนี้ย เดี๋ยวเราไปหาช่วยเพื่อนกันเพื่อนน่าจะโดนลุมกระทำชำเราอยู่แถวๆสถานี ว้ายฉันมาไหนเนี่ย อีนี่จะไปไหน ว้ายมันกอกแก๊กใส่เราอ่ะ เฮ้ยจะไปไหนคะลูก ล้มไปเลย ฮ่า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  พังไม้ไปเลยเสียงหัวเราะสมจริงนะคะว้าย เราก็จับนี้นั่งไปเลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาช่วยอีลักกี้กายนะคะตรงนี้ รอเลยรอเลย ผีเสื้อไหนดูผีเสื้อสิ ผีเสื้ออ๋อมันไม่เปลี่ยนมันไม่ใช่ประดับเอฟเฟกต์เนาะผีเสื้อมันก็เลยไม่เปลี่ยนว้ายกลายเป็นคนสวยแล้วอะประดับองค์ทรงเครื่องคือมาสุดมาจึ้งมาปังว้าย อีนี่มันมาช่วยกันตอนไหน ลูกเล่นเยอะมากอีห่าปอกแปกพกไทย Amazing มากพกไทยใน82กูจะบ้า สวัสดีค่ะรอพี่หน่อยนะคะน้องรักกี้กายพี่ขอติปลดล็อก skill ได้ไหม ให้มันไปช่วยเถอะเรามาเอาอีนี่ก่อน ทำไมเสียงร้องมันแรงจังเลยอ่ะ นี่นะคะเราเสร็จแล้วเราก็จับมาอุ้มตรงนี้เลยนะคะเอาไปตรงนี้ด้วยจะได้ซื้อของ นะคะทุกคน นั่งไปค่ะ <coughs> น้องมาเลยจะมีคนมาช่วยไหมอ๋ออีนี่ตายฟรีไปแล้วบ๊ายบายคนสวยเขาต้องใช้เวลาในการเดิน ว้าย อีนี่อีกแล้ว เลิศเกินนะคะ ว้ายมีคนช่วยเชียรีดอุ้ยแต่เครื่องเร็วมากเลยอีนี่มันใช้ตีนปั่นกันเหรอเซอร์ งงมากไงเอ่ยมันไม่มีคนมาช่วยจริงๆเหรอ ช่วยกันกี่โมงเหรอ ช่วยกันกี่โมงจ้ามาเลยจ้ารถไฟมหาสนุก รถไฟมหาสนุกอะ สวัสดีจ้าพี่มาอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า นั่งไปเลยค่ะน้องเซียลิเดอร์โอ้ยแต่เซอร์มันปั่นเร็วจริงๆนะ เดี๋ยวเราเอาเช็ดเลือดเร็วก่อนมันจะไม่มีคนมาหรอ ว้ายมันมีคนมามันคืออีแพทอ้าวดีดไปไหนอะลูก ตีไปเลยตีไปเลยเดี๋ยวมันช่วยทันอยู่แล้วอะ388 แผล ลูกเล่นเยอะนะมึง หยุด ลูกเล่นเยอะนะคะอุ้มมาเลย ว้ายเครื่องสุดแรงมาก เครื่องสุดแรงมากเดี๋ยวเราเปลี่ยน skill เลย เปลี่ยน skill เลยอีนี่ตายแล้ว เราต้องรีบไปฝั่งนู้นนะคะ เราเชื่อว่ามันต้องมีคนอยู่ฝั่งนี้แน่ๆ ว้าย skill รีช้าจังเลยอ่ะ ว้ายใครอ่ะมุบมิบแถวนี้ ลูกเล่นเยอะไม่มีตาแดงหรอ เออ สาบไม่ทันละสี่ตัวแม่เขาพุ่งเร็ว ว้ายเราเก็บแค่นี้เราก็ชนะแล้ว เราเฝ้ากันแค่นี้เราก็ชนะแล้วแต่ฉันไม่มีตาแดงอ่ะ ผู้ยังรู้มันอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะว้าย แรงมากมันไปช่วยกันไปเลยค่ะ แงน แรงมากมันช่วยกันน่ะ มันอยู่ข้างในบ้านเหรอลูกทำไมหนูปล่อยแมวแบบนั้นน่ะ อุ้ยจริงด้วย วายพลังแห่งความมั่นโอ๊ย ว้ายไม่ได้แล้ว พลังแห่งความมั่นว้ายลูกเล่นไม่เยอะเลย ตายไปค่ะลูก เลิศเกินน้องรวยควง เลิศฉ่ำๆตัวแม่เห็นไหมแอเรียลก็เลิศอุ้ยฉ่ำเลยอะ skin สวยแต่ฉันไม่ได้เอาตาแดงไปลืมดู perk
ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god ก็รับไปเลยนะคะ3 skin ตัดนานมากบอกเลยอัด มาหลายวันแหละตัดมาประมาณเกือบจะ 2-3 วันนะคะก็เอาไปดูเลยให้จุกๆให้หายคิดถึงกันนะคะ ช่ำๆนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย มาไวไปไวปะแต่จุกๆแน่คลิปอะสนุกเวอร์